โอ้น้ำตกนะครับ ให้ท่านได้ดูความสวยงามนะครับ ดูความสวยงาม ดูภาพนะครับดูภาพ ที่เข้ามาข้างใน รู้สึกว่าเราจะเดินค่อนข้าง ลำบากหน่อยนะครับรู้สึกว่าเราจะเดิน ค่อนข้างลำบากหน่อย นะครับ เดินทางไปนะครับเดินทางไป ค่อนข้างชันหน่อยนะครับค่อนข้างชันหน่อย โอ้นก นะครับ เสียงน้ำตกก็ฟังเพลินแล้วครับ บนเรือสีแดงนั่นน่ะบนเรือสีแดงนั่นน่ะ เป็นของ เป็นทางฝั่ง ของแคนาดานะครับเป็นฝั่งทางฝั่งของแคนาดาของเรา ฝั่ง สหรัฐอเมริกานี่ก็จะเป็น เรือสีเหลืองนะครับเรือสีเหลืองซึ่งเป็นชุดที่เราใส่อยู่ แต่เห็นแล้วมันยิ่งใหญ่มหัศจรรย์จริงๆนะครับเห็นแล้วมันยิ่งใหญ่ มหัศจรรย์จริงๆนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าน้ำมันมาจากไหน นะครับไม่รู้ว่าน้ำมันมาจากไหน สวยงามนะครับสวยงาม
หน้าดำไหมกล้องหน้าดำ
ก็ เห็นพ่อไหมล่ะ อ้าว นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในที่น้ำตกไนแองการานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ เราจะเดินลงไปข้างล่างไปถ่ายให้ท่าน เห็นวิวสวยงามนะครับ <laughs> ไป มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น เพราะมันจะย้อน
เดินไหวเปล่า
อ้าวเขาอยู่นี่ก็ไม่ใช่เหรอ แบบตุ๋ยเขายังอยู่นี่กันไม่ใช่เหรอ จิมมี่ก็ยังอยู่นี่
โต้ล่ะ
โต้ก็อยู่ แหวว ยังอยู่นี่ ยังเขายังอยู่ข้างล่างนี่ เดี๋ยวเรารอกันก่อน โอ้โหแรงมาก ที่เขาคิดจะสร้าง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยพลังน้ำเนี่ย เพราะมันมาอย่างนี้แหละ ที่มี่อยู่นั่นไง คณะของเราก็ยัง อยู่กันข้างล่างนะ <laughs> ยังอยู่กันข้างล่าง
เดี๋ยวป้าถ่ายนั่ง
อ้าว โอเค เนี่ย อ้าว เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดที่
ถ่ายป้าทางโน้น ถ่ายป้า ถ่ายทางโน้นแล้วค่ะแล้วถ่ายทางโน้น
อ้าวไปไกลไปไกล ก่อนดูแล้วไว้ดูแล้ว เอาไปมานี่ก่อนถ่ายรูป ถ่ายภาพก่อนดิ ให้แหววเขาถ่ายภาพก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปถ่ายเยอะ เอา
มาถ่ายแบบแล้วถ่ายพี่หน่อยตุ้ย
มาแล้ว อ้าว
มาถ่ายพี่หน่อย
อ้าว เอาไป เอาถ่ายเดียว
ไป ทำไมริมๆเลยก็ได้ไม่เอาน้ำตก นั่นแหละ
นี่แหละ สิ่งมหัศจรรย์ ของโลกจริงๆ ตอนนี้เราลงมา
ทางฝั่งแคนาดา
อันนี้อยู่ทางฝั่ง
ให้เรามาฝั่งแคนาดา
อันนี้ยังอยู่ทางฝั่งแคนาดานะครับ ของเรานี่อยู่ฝั่ง อเมริกา นะครับ ฝั่งแคนาดาเนี่ยเขาจะใช้สีแดงนะครับ สีแดง ทางฝั่งสีทางอเมริกาเขาจะใช้สี เขียว
แองการาโดค่ะ
เราไปเราขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
มีผลเปล่าไหนอ่ะ
นั่นไงจิมมี่ขึ้นบนแล้ว
ไอ้ถึงได้แบบ
เขาบอกสิเขาขึ้นบนแล้ว เอาขอลงคลิปเบื้องแรกก่อนนะครับคลิปเบื้องแรก ขอลงก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ต้องจบนะครับ
มา ถ่ายแล้วนี่ ถ่ายแล้วนี่คุณจะถ่ายแล้วนะตรงนี้อ่ะ ก็ถ่ายยังตรงนี้
ยังถ่ายอยู่ข้างล่าง
พี่น้อยชิงแล้ว
ไป ไป
ถ่ายด้วยกัน ลูกบอกถ่ายด้วยกัน มาตรงนี้
โอเค ไปไปไป ไปให้ใกล้น้ำตกที่สุด
มันจะใกล้มากไม่